เงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน เป็นเจ้าของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ได้จริงหรือ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง PhaiZaRacing นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ มาพูดคุยกันนะครับว่าเงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน สามารถเป็นเจ้าของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ได้จริงๆเลยนะครับ มาเลยนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่เงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ อาจจะเป็นเจ้าของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ได้หรือเปล่านะครับ ผมจะเอาตารางผ่อนดาวนะครับของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นะครับขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นะครับ ผมว่าหลายๆท่านคงเห็นตารางนี้แล้วนะครับ แต่ว่ายังสงสัยนะครับว่า ถ้าเราเงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน เนี่ย เราจะสามารถที่จะ ไปซื้อเจ้า ZX ยี่สิบห้า อาร์ นี้ได้หรือเปล่านะครับ เงื่อนไขนะครับของทาง Finance ที่เขาระบุมาเนี่ยครับ เงื่อนไขแรกนะครับ เงินเดือนเราต้องเป็น สาม เท่าของ ค่างวดที่เราจะต้องจ่ายนะครับ ทุกท่านดูนะครับที่ผมไฮไลท์สีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีแดงนี่ครับ คือ เงินเดือนจะเป็น สาม เท่าของค่างวดที่เราจะต้องจ่ายนะครับ ที่เราต้องจ่ายที่ถ้าบางคนดาวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินเดือนจะต้อง หมื่นสี่พันหกร้อย เศษผมไม่พูดแล้วกันนะครับ หมื่นสี่พันหกร้อย หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อ่ะฮะ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะต้อง หมื่นสามพันหกร้อย หมื่นสามพันเจ็ดร้อย เนี่ยครับ จะต้องต้องประมาณนี้นะครับ ต้องมากกว่าที่ที่ตัวเลขที่ผม ใส่ไว้ข้างหลังนะครับ ถ้าดาวที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินเดือนเราจะต้อง ขั้นต่ำนะครับ ก็ หมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นั่นแหละครับ ถ้าเราดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราจะต้อง มีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ หมื่นหนึ่ง หมื่นสองพัน นั่นแหละครับ แต่ ถ้าว่าคนที่มีเงินไม่ถึง หมื่นห้าพัน เงินดาวก็ต้องอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่เงินเดือนประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับ เราจะต้องมีเงินดาวนะครับ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ถึงจะดาวได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ทุกท่านลองดูตารางนะครับว่าเราอยู่ในในเรทไหนนะครับ ต่อไปนะครับ เรามีเงินดาวแล้ว เงินดาวมีแล้ว เงินเดือนก็อยู่ในเรทที่ที่ผมลอง เขียนให้ข้างหลังนะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ แต่มันจะมีเงื่อนไขนะครับ ของทาง Finance ว่า คุณต้องเคยเป็น คนที่ มีเครดิตดีนะครับ เครดิตดีตรงนี้มาจากไหนนะครับ เครดิตการผ่อนนะบางคนเคยผ่อนรถมาแล้วนะครับ ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเล็กมาแล้วนะครับ เป็นลูกค้าที่ดีนะครับ ผ่อนจบแล้วนะครับ ค่างวดไม่เคยค้างนะครับ ไม่เคยโดนโทรตาม ไม่เคยโดนทวงหนี้นะครับ เป็นลูกค้าที่ดีจ่ายตรงตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคุณสมบัติที่ผ่านไฟแนนซ์นะครับ เงินดาวน์มีแล้วเงินเดือนถึงขั้นนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เป็นลูกค้าที่ดีเสร็จแล้วนะครับอาอาชีพเรานะครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ตรงนี้ผมจะพูดถึงพนักงานบริษัทแล้วกันนะครับ ถ้าเราเป็นพนักงานบริษัทนะครับ เราจะต้องมีอายุงานในสถานที่ประกอบการนั้นๆ หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ นะครับ แล้วก็มีสลิปเงินเดือนนะครับ ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนก็สามารถที่จะใช้ใบรับรองเงินเดือนจากทาง สถานประกอบการได้นะครับ หรือใช้ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ สามารถขอได้ที่ธนาคารนะครับเอาไปยื่นให้กับไฟแนนซ์นะครับ ผมจะมาสรุปให้นะครับ คนที่เงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่นะครับ จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างฮะ <laughs> ลิ้นพันนะครับ ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับอ่าเป็นลูกค้าที่ดีครับ เคยมีประวัติมาแล้ว ลูกค้าดีเกรด เอ ครับ แล้วก็อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปครับอ่าแล้วก็มีสลิปเงินเดือนหรือว่า statement นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ยื่นได้นะครับ แล้วก็มี ประวัตินะครับ ไม่เคยล่าช้านะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถยื่นได้กับไฟแนนซ์ได้นะครับ โอเคครับ ถ้า กรณีที่เรายังไม่เคยเป็น ลูกค้าเก่า ไม่เคยผ่อนสินค้ามาก่อนนะครับ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ถ้าเราดาวที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอลองดูตามตารางนะครับ เราดาวที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติว่าผมเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับอ่ะแต่ ผมดาวที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมดาวที่ แปดหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ไม่มีประวัติการชำระสินค้าหรือว่าผ่อนสินค้า มาก่อนนะครับ อ่าตรงนี้นะครับไฟแนนซ์ก็ อาจจะพิจารณา ให้ท่านผ่านเกณฑ์ได้นะครับนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามีเงินเดือนที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน พอดีนะครับ ก็คือ เราจะต้องมีระเบียบวินัยในการ ใช้เงินนะครับ คือเราจะต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายที่ต้องมาผ่อนงวดรถนะครับ แล้วก็ค่าไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ค่ากินค่าอยู่ประจำวันของเราเนี่ยนะครับ คือ ถ้าเรามีวินัยในตัวเองก็สามารถทำได้นะครับนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะมีวินัยในการผ่อนชำระของเราหรือเปล่านะครับผมมีหลักการง่ายๆนะครับคือ ถ้าสมมติว่าเราผ่อนรถเดือนละ สี่พันห้าร้อย นะครับ เราลองดูก่อนนะครับว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะกันเงินนะครับ สี่พันห้าร้อย ออกมาทุกเดือนนะครับขอให้ทำ ขั้นต่ำนะครับหกเดือนนะครับ ทุกเดือนเราจะ เงินเดือนออก เราจะเอาส่วนหนึ่งนะครับออกมานะครับ สี่พันห้าร้อย เท่ากับงวดรถนะครับ ทำเวลาหกเดือนนะครับ สี่พันห้าร้อย หกเดือนนะครับถ้าคุณทำได้นะครับโดยที่ คุณไม่ขัดสนนะครับก็ไม่ได้กินมาม่าทุกเดือนนะครับก็คือยัง มี รายจ่ายปกตินะครับไม่ได้ขัดสนอะไรมากนะครับ ถ้าคุณทำได้หกเดือนก็คุณสามารถที่ออกบิ๊กไบค์ได้แต่สถานการณ์ข้างหน้านะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโควิดอาจจะมาอีกรอบนะครับหรือว่ายังไงก็ขอให้เพื่อนๆ เซฟตังส่วนหนึ่งนะครับไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ ตรงนี้นะครับเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน สามารถมีได้แต่ต้องมีระเบียบในการ ใช้จ่ายของตัวเองนะครับยังไงนะครับผมจะมีข้อมูลดีๆทำคลิปต่อไปนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ช่อง PhaiZaRacing นะครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย